สวัสดีครับเพื่อนๆ วิเคราะห์ฟุตบอลวันนี้กับโค้ชเฮียบอลทีเด็ดกันนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้โค้ชเฮียด้วยครับ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะรับข่าวสารใหม่ๆของโค้ชเฮียกัน เรามาเริ่มวิเคราะห์ฟุตบอลวันนี้กันเลยนะครับ วันนี้วันเสาร์ที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โค้ชเฮียจะมาวิเคราะห์คู่ที่สำคัญที่สุดในยุโรป เป็นรายการฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบชิงชนะเลิศ ฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม คู่นี้เป็นการพบกันระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมแชมป์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลล่าสุด จะพบกับทีมอินเตอร์มิลาน ทีมอันดับ สาม ของลีกกัลโช่ซีเรียอาอิตาลี คู่นี้เตะสนามกลาง เป็นสนามอัตตาเติร์กโอลิมปิกสเตเดียม ที่ประเทศตุรกี คู่นี้เริ่มคิกออฟเวลาตีสองตรงนะครับ เรทราคาคู่นี้ให้ทางแมนซิตี้เป็นต่อลูกควบลูกครึ่ง สูงต่ำเปิดที่ สอง ลูกครึ่งควบ สาม มาดูผลงานของแมนซิตี้กันครับ ก็จบด้วยการเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษ ลงเล่นในลีกไปทั้งหมด สามสิบแปด นัด ชนะมาได้ทั้งหมด ยี่สิบแปด นัด เสมอไป ห้า นัด และแพ้ไปอีก ห้า นัด ยิงได้ เก้าสิบสี่ ประตู เสีย สามสิบสาม ประตู ได้คะแนนถึง แปดสิบเก้า คะแนน อัตรา win rate อยู่ที่ เจ็ดสิบสามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มาดูผลงานอินเตอร์มิลาน ก็จบด้วยอันดับ สาม ในลีกกัลโช่ซีเรียอา ลงเล่นในลีกไปแล้ว สามสิบแปด นัด ชนะ ยี่สิบสาม เสมอ สาม แพ้ไป สิบสอง ยิงได้ เจ็ดสิบเอ็ด ประตู เสีย สี่สิบสอง ประตู มี เจ็ดสิบสอง คะแนน อัตรา win rate อยู่ที่ หกสิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ มาดูสถิติ Head to Head ที่ทั้งคู่เจอกันนะครับ ทั้งคู่เคยเจอกันมาทั้งหมด สอง ครั้ง ก็เป็นการผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะคนละ หนึ่ง ครั้ง ผลงานนัดล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันก็ต้องย้อนไปไกลมากครับ ถึงปี สองพันสิบเอ็ด แมนซิตี้ก็เล่นในบ้านและชนะทีมเยือนอย่างอินเตอร์มิลานไปด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อศูนย์ และผลงานนัดก่อนหน้านั้นที่ทั้งคู่เจอกัน ก็เป็นฟุตบอลอุ่นเครื่อง อินเตอร์มิลานก็ชนะแมนซิตี้ไปด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อศูนย์เช่นกัน ผลงานรอบที่ผ่านมาของแมนซิตี้ในถ้วยใบนี้ ก็ผ่านทีมแชมป์เก่าอย่างเรอัลมาดริดมาได้ด้วยสกอร์เหย้าเยือนถึง ห้า ประตูต่อหนึ่ง ส่วนผลงานของอินเตอร์มิลานในรอบที่ผ่านมาของถ้วยใบนี้นะครับ ก็เล่นดาร์บี้แมตช์ในเมืองมิลานกับเอซีมิลาน แล้วก็เป็นทางอินเตอร์มิลานครับ ที่ชนะมาได้ทั้งเหย้าทั้งเยือน โดยชนะด้วยสกอร์รวม สาม ประตูต่อศูนย์ มาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมา สิบ นัดหลังสุดของแมนซิตี้กัน ก็เป็นทางแมนซิตี้ครับชนะมาได้ถึง เจ็ด นัด เสมอ สอง นัด และแพ้ไป หนึ่ง นัด ผลงานนัดล่าสุดที่แมนซิตี้ลงเล่น ก็เป็นฟุตบอลรอบชิงชนะเลิศในถ้วย เอฟ เอ ครับ ทีมแมนซิตี้ก็ชนะทีมแมนยูไปด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อหนึ่ง ทำให้ได้แชมป์ที่ สอง ของฤดูกาลนี้ต่อจากแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษไปได้ ส่วนนัดที่แพ้ หนึ่ง นัดนะครับ ก็เป็นนัดสุดท้ายของการเล่นฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ โดยแมนซิตี้ก็ออกไปเยือนเบรนท์ฟอร์ด และแพ้ไปด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ โดยนัดนั้นก็เป็นการ rotation นักเตะเกือบทั้งทีมเลยครับ โดย สิบ นัดหลังสุดแมนซิตี้ก็กินราคาไปแค่ สี่ นัด และเสียราคาไปถึง หก นัด โดยมีอัตราชนะราคาแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สูงต่ำ สิบ นัดหลังสุดโอเวอร์ไป หนึ่ง นัด เจ้าไป สาม นัด และ under ไปถึง หก นัด มาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมา สิบ นัดหลังสุดของอินเตอร์มิลานครับ ก็เป็นทางอินเตอร์มิลานครับที่ทำผลงานได้ดีมาก ชนะไปถึง เก้า นัด และแพ้ไปเพียงแค่ หนึ่ง นัด ผลงานนัดล่าสุดที่ลงเล่น ก็ลงเล่นในลีกกันโชซีเรียอานัดปิดฤดูกาลอินเตอร์มิลานออกไปเยือนโตริโนและชนะมาได้ด้วยสกอร์ หนึ่งประตูต่อศูนย์ ผลงาน หนึ่ง นัดที่แพ้ใน สิบ นัดหลังสุดก็คือการออกไปเยือนนาโปลีทีมแชมป์ฤดูกาลนี้ และอินเตอร์ก็แพ้ไปด้วยสกอร์ สามประตูต่อหนึ่ง โดย สิบ นัดหลังสุดของอินเตอร์มิลานก็กินราคาไปถึง เก้า นัด และเสียราคาไปแค่ หนึ่ง นัดโดยมีอัตราชนะราคาถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สูงต่ำ สิบ นัดหลังสุดก็โอเวอร์ไปถึง หก นัด และอันเดอร์ไป สี่ นัด มาดูความพร้อมของทั้งสองทีมกันครับ เริ่มกันที่แมนซิตี้ของกุนซือคนเก่งอย่างเป๊ป กัวดิโอลาเกมนี้น่าจะมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง เกมนี้มีรายงานผู้เล่นบาดเจ็บเข้ามา สาม รายนะครับ ผู้เล่นที่ยังบาดเจ็บอยู่ก็มีเบนจามินเมนดี้กับแจ็คสตีเวนสองคนนี้ไม่สามารถลงช่วยเกมในนัดนี้ได้แน่นอนครับ ส่วนผู้เล่นกองหลังอย่างคายวอลเกอร์ เกมนี้ก็ต้องรอทดสอบความฟิต ถ้าเกมนี้ผ่านความฟิตทางกุนซืออย่างเป๊ป กัวดิโอลาก็จะส่งลงสนามในเกมนี้แน่นอนครับส่วนผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามในเกมนี้นะครับ ผู้รักษาประตูเกมนี้ใช้แอดิซง สามเซนเตอร์ฮาล์ฟวันนี้มีมานูเอล อาคันจี ลูเบน ดีอาร์ต อีกคนหนึ่งก็จะเป็นคายวอลเกอร์ ฟิลตัวรับสองคนวันนี้เป็นโรดิโก เฮอร์นันเดส จับคู่กับจอห์นสโตน วิงแบ็กซ้ายเป็นแจ็คกิลิต ส่วนทางด้านขวาเป็นแบเนโตซิลวา สองมิดฟิลด์ตัวรุกวันนี้เป็นอีกายกุนโดกันจับคู่กับเควินเดอร์บรอยส่วนหน้าตัวเป้าก็เป็นดาวซัลโวของทีมครับ อย่างอาร์ลิงฮาแลนด์ก็สมบูรณ์มากๆทีเดียวนะครับสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในเกมนี้ ยิ่งถ้าได้คายวอลเกอร์ผ่านความฟิตกลับมาเล่นเป็นกองหลังทางฝั่งขวา ก็จะทำให้เกมรับของแมนซิตี้เหนียวแน่นขึ้นอีกมากเลยครับ ข้ามาดูความพร้อมของอินเตอร์มิลานกันบ้างนะครับ เกมนี้กุนซือคนเก่งอย่างซิโมเน่ อินซากี้น่าจะมาในระบบ สาม ห้า สอง เกมนี้จะหมดสิทธิ์ใช้งานผู้เล่นที่ยังบาดเจ็บอยู่นะครับ ทั้งเฮนริกมาคาติยานมิดฟิลด์ตัวเก่งของทีม คาร์ลอส คอเรีย อีกคนหนึ่งก็เป็นคาเบิร์ก เอลิเก้ สามคนนี้ไม่สามารถลงช่วยทีมในนัดนี้ได้แน่นอนครับโดยผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามนะครับของอินเตอร์มิลานผู้รักษาประตูเกมนี้ยังคงใช้อังเดโอนาน่า สามแนวรับวันนี้มีมาเตโอดาเมียง ฟรานเชสโก อาเซบี อีกคนหนึ่งก็เป็นอเล็กซานโดร บัสโตนี มิดฟิลด์ห้าคนในวันนี้มีเดนเซล ดัมฟิส จะลงเล่นเป็นวิงแบ็กฝั่งขวา ส่วนทางด้านซ้ายจะใช้เฟเดริโก ดิมาโก ฟิลด์ตรงกลางสามคนมีนิโคโล บาเรล่า จะทำเกมลุกร่วมกับฮาคาน คันฮาโนกู แล้วก็ให้มาเซโล โบเซวิชช่วยดูแลเกมรับ ศูนย์หน้าคู่ในวันนี้ใช้เอดินเซโกจับคู่กับเลาตาโร มาติเนส ก็น่าจะเป็นชุดที่ดีที่สุดของอินเตอร์มิลานนะครับในเกมนี้ ขาดไปแค่มิดฟิลด์ตัวเก่งอย่างเฮนริก มาคาติยานตัวเดียว ที่ไม่สามารถลงช่วยทีมในนัดนี้ได้ครับ เรทราคาคู่นี้นะครับให้ทางทีมแมนซิตี้เป็นต่อถึงลูกควบลูกครึ่ง ผลงานโดยรวมในช่วงหลังเป็นทางอินเตอร์มิลานที่ทำผลงานได้ดีกว่า ทางแมนซิตี้อยู่เล็กน้อยครับ แต่ก็ว่าอะไรไม่ได้นะครับ พอทางแมนซิตี้ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษไปแล้ว ก็พักนักเตะตัวหลักถึงสองนัด ผลการแข่งขันที่ออกมาก็เสมอหนึ่งนัดและแพ้ไปหนึ่งนัด วัดผลอะไรไม่ได้ แล้วก็มาเน้นอีกนัดหนึ่งครับในรอบชิงชนะเลิศที่เจอกับแมนยูแล้วก็ชนะมาได้สองประตูต่อหนึ่งผิดกับทางฝั่งอินเตอร์มิลานนะครับในช่วงหลังที่ต้องเน้นทุกนัดเพราะยังต้องลุ้นพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอยู่ แต่ผลงานช่วงหลังสิบนัดหลังสุดก็ทำผลงานได้ดีมากเลยครับชนะไปถึงเก้านัดและแพ้ไปเพียงแค่หนึ่งนัด นัดที่แพ้ก็คือการออกไปเยือนทีมนาโปลีที่เป็นถึงแชมป์กัลโช่ซีเรียอาฤดูกาลนี้ แล้วอินเตอร์มิลานก็แพ้มาด้วยสกอร์สามประตูต่อหนึ่งแล้วก็เป็นการพ่ายแพ้นัดเดียวนะครับในรอบสิบเกมหลังสุด เกมนี้ก็เป็นนัดสุดท้ายของทั้งคู่นะครับในฤดูกาลนี้ แล้วเกมนี้ก็เป็นเกมสำคัญที่สุดในฤดูกาลเช่นเดียวกันครับคือการผ่านเข้ามาสู่รอบชิงชนะเลิศของฟุตบอลรายการใหญ่ที่สุดในยุโรปอย่างฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแมนซิตี้ยังไม่เคยได้แชมป์รายการนี้เลยนะครับส่วนทางอินเตอร์มิลานเคยได้แชมป์มาแล้วสามครั้ง แต่ในฤดูกาลนี้แมนซิตี้ได้มาแล้วสองแชมป์นะครับถ้าได้ถ้วยใบนี้อีกหนึ่งแชมป์และถ้าได้แชมป์ในรายการนี้ก็จะเป็นทริปเปิลแชมป์เลยครับแล้วก็เป็นแชมป์รายการเดียวที่ทางกุนซืออย่างเป๊ป กัวร์ดิโอล่าหวังมากก็ยังไม่เคยทำให้กับแมนซิตี้เลยครับส่วนทางอินเตอร์มิลานนะครับในฤดูกาลนี้ก็ได้มาหนึ่งแชมป์แล้วครับก็คือแชมป์บอลถ้วยในประเทศของตัวเองครับคือโคปาอิตาเลียถ้าเกมนี้ได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็จะเป็นดับเบิลแชมป์ในฤดูกาลนี้ครับมาวิเคราะห์เกมวันนี้กันเลยนะครับด้านตัวผู้เล่นของแมนซิตี้ในวันนี้ถ้าได้ไคลวอลเกอร์กลับมาก็เป็นชุดที่ดีที่สุดของแมนซิตี้ในฤดูกาลนี้ครับส่วนทางอินเตอร์มิลานก็ขาดตัวหลักไปแค่คนเดียวนะครับคือกองกลางตัวเก่งอย่างเฮนริกมาคาติยานที่ไม่สามารถลงในนัดนี้ได้แต่ก็จะให้ผู้เล่นอย่างมาเซโลโบเซวิชซึ่งก็เป็นกองกลางตัวเก่งอีกคนหนึ่งนะครับลงมาเล่นแทนมาดูในตำแหน่งผู้เล่นผู้รักษาประตูครับก็เป็นทางแอดิซอนของแมนซิตี้น่าจะดูดีกว่าผู้เล่นอย่างอังเดโอนาน่าของอินเตอร์มิลานอยู่พอสมควรส่วนแนวรับสามคนค่อนข้างสูสีกันครับทางฝั่งอินเตอร์มิลานมีสามประสานในแนวรับที่ค่อนข้างดีมากๆถ้าสามคนนี้ได้ลงเล่นร่วมกันครับก็ทำให้ผลงานของอินเตอร์มิลานเสียประตูค่อนข้างยากครับโดยผู้เล่นตัวหลักของอินเตอร์มิลานในแดนหลังก็จะเป็นผู้เล่นอย่างฟรานเชสโกอาซาบีส่วนทางแนวรับสามคนของแมนซิตี้ก็ไม่ธรรมดาเช่นกันครับถ้าเกมนี้ยิ่งได้ไคลวอลเกอร์กลับมาลงเล่นในแนวรับก็จะทำให้แนวรับของแมนซิตี้แข็งแกร่งขึ้นมากเลยครับเพราะไคลวอลเกอร์มีทั้งความเร็วและมีประสบการณ์มากน่าจะมาปิดเกมรุกทางฝั่งซ้ายของอินเตอร์มิลานอย่างเฟเดริโก ดีมาโกได้แน่นอนครับมาดูที่ตำแหน่งมิดฟิลด์ของทั้งสองทีมกันนะครับเป็นทางแมนซิตี้นะครับในตำแหน่งตรงนี้น่าจะดีกว่าทางอินเตอร์มิลานอยู่พอสมควรเพราะมิดฟิลด์ตัวรับทั้งสองคนอย่างโรดี้ที่จับคู่กับจอห์นสโตนก็เล่นกันได้อย่างเข้าขารู้ใจกันมากครับมาถึงวิงแบ็กทั้งซ้ายทั้งขวาอย่างแจ็คกิลลิตกับเบเนโตซิลวาก็มีทั้งความเร็วและความคล่องตัวสูงมากแล้วยิ่งมีมิดฟิลด์ตัวรุกทั้งสองคนอย่างอีกายกุนโดกันกับเควินเดอร์บอยทั้งคู่นี้ครบเครื่องมากครับทั้งเป็นคนที่แอสซิสต์ก็ได้และยิงเองก็ได้ด้วยมาดูทางฝั่งอินเตอร์มิลานครับในตำแหน่งกองกลางก็น่าจะเป็นรองพอสมควรเลยครับยิ่งการขาดหายไปของกองกลางตัวเก่งอย่างเฮนริกมาคาติยานด้วยทำให้ประสิทธิภาพการยิงประตูแถวสองลดลงครับ ดูศูนย์หน้าของทั้งสองทีมกันครับก็ไม่ต้องพูดอะไรมากแล้วครับสำหรับศูนย์หน้าของแมนซิตี้อย่างอาร์ลิงฮาแลนด์ซึ่งเจ้าหนูคนนี้เก่งมากๆเลยครับในการจบสกอร์ส่วนทางอินเตอร์มิลานนะครับก็มีผู้เล่นสองกองหน้าอย่างเอดินเซโก้กับเลาเตโรมาติเนสฟอร์มช่วงหลังของทั้งคู่ก็ทำผลงานได้ดีมากพอกันครับยิงประตูได้อย่างต่อเนื่องเกมนี้โค้ชเฮียมองถึงแท็กติกของเกมแล้วนะครับทางอินเตอร์มิลานก็ต้องหวังพึ่งสามกองหลังทั้งมาติโอดาเมียงฟรานเชสโกอาซาบีอีกคนหนึ่งก็เป็นอเลสซานโดปิสโตเน่ถ้าทั้งสามคนนี้เล่นได้ top form ในเกมนี้ครับจะทำให้อินเตอร์มิลานสู้กับแมนซิตี้ได้อย่างสูสีพออินเตอร์มิลานในเกมนี้นะครับก็น่าจะมาวางแท็กติกในการเล่นเกมรับแล้วรอจังหวะโต้กลับถ้าเกมรับของเขาเหนียวแน่นในสไตล์ฟุตบอลอิตาลีแล้วก็รอจังหวะโต้กลับเน้นๆของสองศูนย์หน้าอย่างเอดินเซโก้กับเลาตาโรมาติเนสที่มีทั้งความเร็วและความคล่องตัวสูงก็น่าจะพอมีโอกาสที่จะชนะแมนซิตี้ได้เหมือนกันครับแต่ในทางกลับกันครับเกมนี้แมนซิตี้ต้องบุกตั้งแต่นาทีแรกแน่นอนครับแล้วก็อาจจะเล่นเกม pressing สูงกดดันใส่แนวรับของอินเตอร์มิลานตั้งแต่ต้นเกมแล้วถ้าทางกองกลางทั้งห้าคนของอินเตอร์มิลานไม่สามารถหยุดผู้เล่นทางริมเส้นทั้งแจ็คกิลิตกับไมเนโตซิลวาได้รวมถึงกองกลางตัวเก่งทั้งสองคนอย่างอีกายกุนโดกันกับเควินเดอร์บอยน่าจะทำให้ทางอินเตอร์มิลานพ่ายแพ้ในเกมนี้ได้เลยนะครับส่วนในตำแหน่งกองหน้านะครับก็เป็นทางแมนซิตี้ดูจะเป็นต่อทางอินเตอร์มิลานอยู่พอสมควรเลยครับเพราะความเฉียบคมของศูนย์หน้าของแมนซิตี้อย่างเออร์ลิงฮาแลนด์นำไปดาวซัลโวของทวีปยุโรปในตอนนี้ก็น่าจะมีความเฉียบคมในการยิงประตูมากกว่าศูนย์หน้าทั้งสองคนของอินเตอร์มิลานทั้งเอดินเซโก้กับเลาตาโรมาติเนสสรุปโค้ชเฮียมองว่าทุกขุมกำลังแมนซิตี้เป็นต่อทางอินเตอร์มิลานอยู่มากพอสมควรเลยครับถ้าเกมรับของอินเตอร์มิลานไม่สามารถหยุดยั้งผู้เล่นแนวรุกของแมนซิตี้ได้แล้วยิ่งถ้าเสียประตูเร็วด้วยก็น่าจะมีโอกาสเสียประตูที่สองที่สามตามมาด้วยนะครับคู่นี้ถึงแม้ว่าแมนซิตี้จะต่อแพงถึงลูกควบลูกครึ่งแต่โค้ชเฮียมองว่าถ้าแมนซิตี้จะชนะก็น่าจะชนะเกินสองประตูด้วยนะครับในเกมนี้คู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่ต่อแมนซิตี้ครับสูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่สกอร์ต่ำฟันธงไปที่แมนซิตี้จะชนะอินเตอร์มิลานแล้วก็ได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลนี้ไปครองครับแล้วก็จะชนะไปด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์ก็จบกันไปนะครับสำหรับวันนี้คู่เดียวโค้ชเฮียก็ให้ทีเด็ดเน้นๆไปเลยนะครับสำหรับคู่แมนซิตี้พบกับอินเตอร์มิลานคู่นี้โค้ชเฮียให้ต่อแมนซิตี้เป็นทีเด็ดประจำวันนี้เลยนะครับก่อนจะจากกันไปในวันนี้นะครับก็ต้องฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจโค้ชเฮียอีกครั้งครับแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้รับข่าวสารใหม่ๆของโค้ชเฮียกันนะครับส่วนเพื่อนๆท่านไหนต้องการรับทรรศนะคู่เด็ดๆคู่อื่นๆคู่ วี ไอ พี ก็แอดไลน์มาหาโค้ชเฮียได้เลยนะครับสำหรับวันนี้โค้ชเฮียก็ต้องขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้วันนี้โค้ชเฮียสวัสดีครับ